พี่ครับ อยากเล่น Civilization บน Mac เป็นภาษาไทยทำไงดีครับ
หลังจากงมอยู่นานก็หาจนเจอวิธีทำให้ Mac เล่น Civilization เป็นภาษาไทยได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ mod ภาษาไทยไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปกดเอา เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ Windows แล้วผมก็ลากไฟล์ทั้งหมดอะลงทับเลย แล้วมันไม่ได้ ไฟล์มันเสียก็เลยต้องลบลงใหม่ลบลงใหม่อยู่เรื่อยๆ แล้วมันไม่ได้ ถึงแม้จะลองหาในเน็ตแล้วก็ไม่มีคลิปไหนสอนเลย มีแต่ในเว็บที่เขาบอกวิธีการลงภาษาไทยใน Mac มา ผมก็อ่านแล้วผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็ลากทับอยู่นั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ มันไม่เหมือน Windows เลย มันทำยังไงวะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง Mac ด้วยไง เพราะเพิ่งเปลี่ยนมาจาก Windows มาเป็น Mac ก็งงๆหน่อยทำไม่ได้ ลองอ่านดีๆแล้วก็ เอ๊ะ ไหนเราลองลากทีละไฟล์แบบเขาดูสิ มันทำยังไงวะ ก็เลยอะอย่างแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ Steam แล้วก็คลิกขวาที่ตัวเกมจัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ มันก็จะเด้งตัวโฟลเดอร์ของตัวเกมมานะครับ แล้วให้เราคลิกขวาไปที่ตัวไอคอนของเกมนะ แสดงเนื้อหาของชุดโปรแกรมกดอันนี้เลย แล้วก็เจอโฟลเดอร์ก็เข้าไป แล้วก็เข้าไปอีกทีหนึ่งที่ Asset นะ แล้วตอนนี้เราเจอโฟลเดอร์ที่เหมือนกันแล้วเป็น Base กับ DLC ซึ่งเราไม่สามารถทำเหมือน Windows ได้นะครับ ที่จะลากไอ้โฟลเดอร์ 2 อันฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาแล้วทับกันได้เลย แล้วก็จะเข้าเล่นเกมได้ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ให้เราดูชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ไหนเหมือนกันเรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เราเจอ Asset โอเค เข้าไปในตัวโฟลเดอร์เกม เข้าไปหาคำว่า text กับ UI โอเค เจอ text แล้วเข้าเริ่มที่ text ก่อน เราก็เอา 3 ไฟล์เนี้ยโยนเข้าทับเข้าไปในฝั่งของตัวโปรแกรมเกมนะครับ ซึ่งไฟล์ที่ชื่อ local เนี่ยมันจะมีอีกไฟล์หนึ่งก็คือ local แล้วก็วงเล็บ mac นะครับ ให้เราใช้ตัววงเล็บ mac นะ ให้เราลบไอตัวเก่าทิ้งไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนชื่อไอตัวที่เป็น local แล้วก็วงเล็บ mac อะลบคำว่า mac ออกแค่นั้นครับ มันก็จะเหลือเป็น 3 ไฟล์ เป็นชื่อ local civilization ประมาณนี้ พอมันเหลือ 3 ไฟล์ปุ๊บ เราก็ลากตัวเนี้ยเข้าไปเลย มันก็จะเข้าไปแทนที่นะครับ กับตัวไฟล์เก่า พอโยนไฟล์ในโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์อันแรกนะครับ ก็คือ UI อันนี้ เราลากทับไม่ได้ เราต้องเข้าไปในโฟลเดอร์อีกทีหนึ่ง เราก็หาชื่อไปครับ ฟอนต์ใช่ไหม เราก็เข้าไป เจออะไรอีก เจอที่มันอยู่ด้านนอก เราก็ลากมันเข้าไป ส่วนโฟลเดอร์นี้ครับที่ชื่อว่าบุญเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้ว เราก็เลยสามารถลากเข้าไปได้ทั้งโฟลเดอร์เลยครับ โดยที่ไม่ต้องแทนที่ แต่ถ้ามีโฟลเดอร์อยู่แล้ว เราต้องเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นและเอาไฟล์ข้างในไปแทนที่ทีละไฟล์นะครับ ไม่สามารถโยกโฟลเดอร์ไปทั้งอันได้ พอตรงนี้จบก็ย้อนกลับไป ทีหนึ่งครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ Subtitle ใช่ไหมเราก็หาโฟลเดอร์ Subtitle ในไฟล์โปรแกรมเกมนะ พอเราเจอปุ๊บเราก็กดเข้าไปข้างในเลย กดเข้ามาก็คือเป็นไฟล์ภาษาไทยนะ ตอนแรกมันจะไม่มีไฟล์ภาษาไทยนะ แล้วก็ลากมาได้ทั้งอันเลย เรียบร้อยเราก็ค่อยๆย้อนกลับไปทีละอันครับ จนกว่าจะไปเจอโฟลเดอร์ที่เรายังไม่ได้ทำ ย้อนกลับไปเรื่อยๆ พอมาถึง Asset โอเคทำไปแล้ว มาถึง Base เอ๊ะ Base เราทำหมดแล้วใช่ไหม เราก็มาต่อที่ DLC ต่อเลย แล้วก็เข้าไปข้างใน DLC ครับ แล้วก็จะมาเจอโฟลเดอร์มากมายเลยครับ นั่นแหละครับที่คุณต้องเข้าไปทำทีละนิด ก็คือเนี่ยเหมือนเดิมเลยเข้าไปที่ text ให้เหมือนกัน แล้วเราก็ลากเข้าไป อันไหนที่มีตาม mod ภาษาไทยนะ เราก็ลากเข้าไป ทับทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปโฟลเดอร์ที่เรายังไม่ทำก็ไปอันที่ 2 เลย อันที่ 2 เข้าไปเข้าไปตามเทคไปเรื่อยๆ แล้วก็ลากยัดเข้าไปนะแทนที่ไป พอเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมวน loop ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบทุกโฟลเดอร์นะทำอย่างนี้ไปให้หมด เนี่ย เราทำไป ลากไปทีละนิด แล้วมันก็จะมีบางโฟลเดอร์นะครับ ที่มันมีโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์อีกทีหนึ่งคุณก็ทำเหมือนตอนแรกเลยครับ ก็คือเข้าไปในโฟลเดอร์จนกว่าจะไม่เจอชื่อที่มันซ้ำกันครับ ก็ลากโฟลเดอร์ทับเข้าไป เมื่อลากไฟล์ทับครบหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าเกมได้เลย เมื่อเข้ามาในตัวเกมนะครับ เราก็เข้าไปที่ Game Option ครับ อันที่ 3 อันนี้เลย แล้วก็ไปที่ภาษาครับ language แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เท่านี้แล้วก็กด save เลย โอเคเราก็ออกจากเกมไปครับ ไปรีเกมทีหนึ่ง กลับมาก็คือเป็นภาษาไทยแล้ว แค่นี้เองง่ายๆสำหรับใครที่ฝึกเล่นเป็นกำลังใจให้นะครับ เนื้อหาเยอะมาก สนุกมากแล้วก็เกมกำลังลดราคาก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบ DLC ครบแพ็คดีกว่า แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย